กำลังภายในข้าวต้มกำลังภายใน
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞。
ที่ผมตั้งชื่อนี้เพราะว่า มีเพื่อนแนะนำ เคยไปเที่ยวอยุธยาแล้วก็เพื่อนแนะนำว่าถ้าเปิดร้านตั้งชื่อนี้ก็มันแปลกดีแล้วก็ เลยผมก็ได้ มาเปิดที่นี่พังงา เป็นชื่อร้านข้าวต้มกำลังภายใน
พังงายังไม่มี มันเอาเลยตั้งชื่อแปลกกว่าเพื่อน แต่ก่อน ร้านข้าวต้มกำลังภายในตั้งอยู่ที่หน้าตลาดนัดวังหม้อแกง ทีนี้เขาทำที่ใหม่ แล้วก็หาที่ก็เลยมาได้ตรงนี้ก็เลยมา ทำตรงนี้แหละค่ะ อยู่นี่จะ10 ปีแล้ว9 ปีได้แล้ว มีอาหารเยอะแต่ว่า มีอาหารเยอะแยะ
แกงคั่วปลาดุกทะเลใบลาแล้วก็ แกงส้มปลาพงยอดมะพร้าวแล้วก็กุ้งผัดกะปิสตอ ปลาพงทอดซีอิ๊วแล้วก็ผักเหลียงผัดไข่วุ้นเส้น
ส่วนมากเขาจะสั่งแกงส้ม มานี่แกงส้มก่อนเพื่อน แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน แกงคั่วปลาดุกทะเลใบลาค่ะ วิธีทำก็ หั่นปลาดุกล้างให้สะอาด แล้วก็ เครื่องแกง น้ำกะทิ แล้วก็ใบลาหัวข่าอ่อนใบมะกรูดเอาหัวกะทิ แล้วก็ เครื่องแกง รวนให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาเกลือชูรสนิดหน่อย ข้าวต้มนี่แช่ค่ะเอาข้าวหอมมะลิ กับข้าวเหนียวแช่ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ประมาณ10 นาที15 นาทีแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วค่อยเอาข้าวลงต้ม เม็ดพอสุก พอนี่เราก็ปิดไฟแล้วก็เอาใบเตยต้มด้วยใส่ใบเตยด้วย นี่คือที่มาของข้าวต้มกำลังภายใน เทคนิคที่ทำอาหารให้อร่อยคือพริกแกงเราจะทำเองค่ะ แล้วเราเปิดบริการ 17 นาฬิกาถึงตี 1ค่ะ ถ้าหากว่าจะสั่ง เป็นทัวร์เป็นเลี้ยงสังสรรค์อะไรก็ยินดีบริการทุกอย่างค่ะ ร้านข้าวต้มกำลังภายในถ้าออกจากภูเก็ตร้านนี้ฉันจะอยู่ตรงข้ามพังงาวันเล่ค่ะก่อนถึงสามแยกวังหม้อแกงประมาณ500 เมตร ถ้าแวะมาเที่ยวจังหวัดพังงาก็ให้แวะมาร้านข้าวต้มกำลังภายใน ข้าวต้มกำลังภายในบริการเต็มที่ค่ะ